สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะส้มจะถ่ายออเดอร์ที่ส้มจะส่งให้เพื่อนๆวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมี เมืองขนมนะคะ อันนี้จะเป็นเซตที่2แล้วก็มีของตั้งโชว์เป็นแก้วไอศครีมนะคะ แล้วก็ตู้โชว์ขนมจิ๋ว นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรของใครบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปทำออเดอร์อื่นต่อเลยนะคะ ก็อันดับแรกก็จะมี ตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาปั้น นี่ค่ะ อันนี้พวงกุญแจ นี่พวงกุญแจคู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเคสมือถือแบบจัดเต็มน่ารักมากค่ะนี้ ก็นี้รุ่นต่างๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกระจกค่ะ กระจกขนม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักลายที่ขายดีมากๆนะคะลายนี้ ลาคุมะนะคะ สามารถเปลี่ยนของแต่งแล้วก็เลือกโทนสีได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี้ก็กล่องใส่ของอเนกประสงค์ค่ะ ก็จะมีชื่อตรงนี้ด้วย นะคะ ขนมต่างๆ อันนี้ก็ คาดผมนะคะ อันนี้ก็โน้ต2ค่ะ อันนี้ก็คาดผมที่ขายดีเหมือนกัน อันนี้นะคะ นี่ก็สวย จะมีวิ้งวิ้งนะคะ เป็นกากเพชร แล้วก็คาดผมคัพเค้กก็ขายดีอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็น่ารักก็จะเป็น ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้สีสดใสตุ๊กตา คัพเค้ก อันนี้ก็กล่องใส่ของนะคะ น่ารักมากๆ ส่วนอันนี้อีกอันนึงก็น่ารักค่ะ มีชื่อ มีดาว มีขนมิ้ง อันนี้ก็คาดผมไอศครีมโคนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็จะขายดีเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เคส iPad นะคะ iPad 3 โทนสีม่วงนะคะ มงกุฎ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ส้มยังติดชื่อไม่ครบเดี๋ยว จะติดชื่อนะคะ นี่ค่ะ กล่องขนมน่ารักมาก เป็นตู้โชว์จิ๋ว แล้วก็ อันนี้เป็นแก้วไอศครีมนะคะ ขนาดเท่าของจริงเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็จะมี ขนมต่างๆ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวส้มจะอัดอีกคลิปหนึ่งเป็นเมืองขนมให้ดูนะคะ